คุณผู้ชมครับเริ่มต้นเรื่องแรกวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูภารกิจปฏิบัติการของตำรวจสอบสวนกลางครับวันนี้มีการเปิดยุทธการที่ชื่อว่าเรือมนุษย์โดยมีการบุกเข้าไปตรวจค้นจุดเป้าหมายทั้งหมด 6 จุดด้วยกันในพื้นที่ 3 จังหวัดนะครับเพื่อไปทลายเครือข่ายการค้ามนุษย์บนเรือประมงซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าขบวนการนี้เครือข่ายนี้มีพฤติกรรมบังคับให้เสพยาเสพติดทารุณกรรมและมีการใช้แรงงานหนักเยี่ยงทาสครับ ทั้งหมด 6 เป้าหมายครับตามแผนยุทธการเรือมนุษย์ตำรวจเข้าไปค้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อทำการกวาดล้างขบวนการค้ามนุษย์บังคับใช้แรงงานบนเรือประมง สำหรับยุทธการเรือมนุษย์ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็ดำเนินการมาต่อเนื่องครับต้องย้อนไปตั้งแต่ 3 กันยายนปี 64 นะครับทางการมาเลเซียได้มีการส่งกลับแรงงานไทย 44 คนซึ่งในจำนวนนี้ครับมี 3 รายที่เป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ถูกหลอกให้ไปทำงานประมงก็สืบสวนขยายผลจนพบว่ามีการทำกันเป็นกลุ่มขบวนการตั้งแต่นายหน้าคอยจัดหาเหยื่อที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างจังหวัดนะครับที่นั่งรถไฟเข้ามาเพื่อหางานทำในกรุงเทพก็จะถูกหลอกพาไปส่งให้กับเจ้าของเรือประมงแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร โดยนายหน้าเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ค่าตอบแทนไปเป็นเงิน 50,000 บาทต่อแรงงาน 1 ราย จากนั้นครับเจ้าของเรือก็จะนำเหยื่อลงเรือประมงนำออกนอกเขตน่านน้ำไทยไปนะครับแล้วก็จะไปทำประมงกันเนี่ยอยู่ในเขตน่านน้ำของมาเลเซียโดยมีไต้กงเรือเป็นผู้ควบคุมแล้วก็บังคับให้ทำงานอย่างหนักโดยจะมีเวลาพักเนี่ยแค่วันละไม่เกิน 4 ชั่วโมงเท่านั้นครับ แล้วมากไปกว่านั้น ที่มันเข้าข่ายการค้ามนุษย์แล้วก็เกินกว่าเหตุมากจนเกินไปก็คือเรื่องของการนำยาเสพติดมาให้เสพ จนกระทั่งติดยาเสพติดเพื่อที่จะใช้เป็นข้อต่อรองให้ยอมอยู่ในความควบคุมนั่นเองแล้วถ้าหากว่าคนใดไม่ยอมทำตามนะครับก็จะถูกทำร้ายถูกทุบตีถูกทารุณกรรมอย่างหนักเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในการลงพื้นที่ตรวจค้นในครั้งนี้ครับ
บางคนไม่ปฏิบัติตามงานเขาครับเพราะว่ามันต้องดึงอวนใช้แรงเยอะครับ
อ่าก็คือว่าไม่ฟังไตก็จะโดนใช่ไหม
ใช่ครับไม่ฟังไต่ก็จะโดน แต่ถ้าโดยมากเขาคนทำงานแล้วรู้งานห้องงานก็ไม่โดนนะครับอาจจะโดนแค่แบบว่าพูดจารุนแรงแค่นั้นครับ
อืม อ่า อ่าแล้วที่โดนหนักๆเนี่ยโดนอะไรอ่ะ
ก็อาจจะโดนตบตีครับเพราะว่า
อืม
ครับบางคนแบบว่า ไม่ทำงานเลยเขาพูดแล้ว ไม่ทำก็ต้องลงมือครับ
สำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับมีการเปิดใช้ศูนย์ปฏิบัติการ CCOC หรือว่า Command and Control Operation Center ครับเพื่อที่จะคอยประสานงานควบคุมสั่งการจากส่วนกลางแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนผลปฏิบัติการครั้งนี้ครับจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น 7 รายก็แบ่งออกเป็นผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าคอยจัดหาเหยื่อแรงงานอันนี้มี 5 คน มีไต้กงเรืออีก1คนแล้วก็เจ้าของเรืออีก1คนนะครับรวมแล้ว7คน คงเหลือผู้ต้องหาที่ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีอีก3คนนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามของเจ้าหน้าที่ แล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วสำคัญที่สุดก็คือตำรวจจะประสานไปยังปปง.เพื่อทำการตรวจสอบเส้นทางการเงินธุรกรรมทางการเงินของขบวนการนี้ต่อไปครับ